กลับไปที่จังหวัดขอนแก่นนะคะตอนนี้ระดับน้ำในแม่น้ำชียังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้ชาวบ้านในอำเภอเมืองของจังหวัดขอนแก่นเริ่มได้รับผลกระทบแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีหลายอำเภอทั้งอำเภอชุมแพอำเภอมัญจาคีรีและอำเภอชนบทได้รับผลกระทบไปแล้วนะคะตอนนี้ผู้ที่อยู่ในอำเภอเมืองขอนแก่นกำลังขนย้ายสิ่งของทรัพย์สินไปไว้ในที่ปลอดภัยค่ะเราจะไปติดตามจากคุณชาติพัฒนกุลการกิจรายงานอยู่ที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะคะคุณชาติคะ
ขอบคุณมากครับสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดขอนแก่นหลายพื้นที่ได้ขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้นครับโดยเฉพาะชาวบ้านในอำเภอเมืองนั้นนะครับต้องขนย้ายทรัพย์สินไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยขณะที่เกษตรกรเร่งเก็บเกี่ยวต้นข้าวเพื่อป้องกันความเสียหายไปมากกว่านี้ครับ ต้นข้าวที่ยังไม่ครบกำหนดเวลาเก็บเกี่ยวถูกลำเลียงจากพื้นนาที่ถูกน้ำท่วมนานกว่าหนึ่งสัปดาห์ทำให้ชาวบ้านจึงตัดสินใจเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ยังไม่สุกเต็มที่เพราะกลัวว่าหากปล่อยไว้นั้นต้นข้าวอาจจะเสียหายทั้งหมดครับ
ก็ว่าอันเที่ยวซุปมันที่ว่าเม็ดสุกๆตีแล้วเอาซุปเม็ดสุกๆเม็ดบ่สุกเอาถิ่มไปเลย
อ๋อ อ๋อ
ได้เท่าไรก็เอาเท่านั้น
ได้เท่าใดเอาเท่านั้น
ครับ
อ๋อ
ขณะที่ชาวบ้านชีกกค้อซึ่งติดอยู่กับแก่งละว้านะครับแล้วก็รองรับน้ำจากแม่น้ำชีก่อนไหลลงพื้นที่ด้านล่างโดยเฉพาะที่อำเภอเมืองขอนแก่นระดับน้ำไหลเข้าท่วมบ้านแล้วสูงกว่าหนึ่งเมตรชาวบ้านต้องเคลื่อนย้ายทรัพย์สินสิ่งของสัตว์เลี้ยงอพยพมาอยู่บนถนนนอกจากนี้ครับน้ำยังท่วมเส้นทางเข้าหมู่บ้านทำให้เหลือเส้นทางเข้าออกเพียงเส้นทางเดียวเท่านั้น เช่นเดียวกับที่อำเภอชนบทครับเส้นทางที่เข้าออกหมู่บ้านทั้งสี่เส้นทางคือบ้านป่าแดงบ้านแจ้งพระนอนบ้านป่าม่วงและบ้านโนนพระธาตุก็ถูกน้ำท่วมเช่นกันครับ รถทุกชนิดไม่สามารถวิ่งเข้าออกไปมาได้ต้องอาศัยเรือเป็นพาหนะในการเข้าออกเท่านั้นครับ และล่าสุดนะครับในขณะนี้ระดับน้ำที่บ้านโจดอำเภอมัญจาคีรีนะครับเพิ่มขึ้นเป็น สิบเอ็ด เมตร ห้าสิบหก เซนติเมตรแล้วนะครับเพิ่มขึ้นจากเมื่อคืนนี้อีก หก เซนติเมตรทั้งหมดก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดจากจังหวัดขอนแก่นครับ